เขาบอกไม่อยากรู้ไอ้หน้ามืด
ผมเองมีชื่อว่าสนธยาครับ แต่ว่าที่เขารู้จักกันทั่วๆไปเนี่ย เขาจะเรียกว่า แบงค์ ศรรามครับ
นี่รู้จักเปล่ารู้จักเปล่า
รู้จักไหมไม่รู้จักเลยจ้ะชื่อไม่คุ้นเลยเนอะใช่ไม่เคยเห็นเลย
รู้จักไหม ไม่มีใครรู้จักเลยหัวหน้าไล่มันออกไป อย่านางเอกหนูเป็นเอง
รู้จักรู้จัก
ไม่เกี่ยวกับมึง
ช่วงนี้กำลังหุ่นเฟิร์ม
นางเอกท้องเลย
พุงห้อยเชียว
ช็อต
กินอย่างเดียว
บอกคุณเฟิร์ม
นี่คุณสุภาพสตรีทั้งสามผมก็มีชื่อเสียงเรียงนามเหมือนกันถ้าเกิดคุณรู้ว่าผมเนี่ยชื่ออะไรแล้วพวกคุณเนี่ยจะล็อก
ร้องอย่างนี้เหรอ
ครับผมเนี่ยเคยเล่นหนังมาแล้วถ้าเกิดอยู่ที่วัดเนี่ยเขาเรียกผมยอดกันแต่ผมเนี่ยเคยเล่นหนังมาเรื่องหนึ่ง
เรื่อง
ไฟสุมสวง
เป็นพระเอกเหรอ
พระเอกดิ
ฟืน คอยสุมแต่สวง
มึงนี่ถ้าไม่มีมึงนี่ไฟไม่ติดเลยนะ
ไม่ติดไม่ติดนี่เพื่อนผม
ไฟ
ผมก็เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าอยู่ในวัดในวาเนี่ยเขาจะเรียกเจ้ายืดเจ้ายืดแต่ถ้าเกิดว่าคนรู้จักทั่วไปนะครับคือทั้งประเทศเนี่ยเขาจะเรียกผมประยุทธ์ครับ
นี่ ไปถามดิ
ช่วยกัน
แล้วเป้าสีดำเหมือนกันจะมายิงโดนกูตั้งอ่ะ
ยืนห่างๆไว้
ช่วยกันคิดยังไงก็ทำกันนะ
มึง ฮะ
ถ้าทำได้ก็ทำ
เล็งเลยพี่
แต่คิดว่าทำไม่ได้ก็ทำเองไปไป
ท่านครับ
เลเซอร์อะไร
ว่าไง
ท่านครับมีเลเซอร์ตรงหัวใจท่านนะ เลเซอร์ตรงหัวใจอะ
ใคร ชื่ออะไร
ประยุทธ์จันทร์อังคารพุธ
แล้วไป
คนละยุทธ์กัน
จำชื่อได้หรือเปล่าครับ
ชื่อแต่ละคน
แล้วคุณล่ะครับคุณชื่ออะไร
นี่อย่ามาแตะต้องตัวฉันนี่ยิ่งใหญ่ใหญ่ที่สุดเลย
โอ้
ต้องต่อยสักทีไหม
เฮ้ย ทำเป็นผู้หญิง
บอกมาเลยชื่ออะไรคุณผู้หญิง
ไม่ต้องบอกเดี๋ยวต่อเอง
นางเอกบ้าอะไรเหงือกเยอะจังวะ
อ่ะ เหงือกอะไรเขาเรียกฟัน ฟันไม่ใช่เหงือก ในเมื่อคุณสามคนแนะนำตัวเสร็จแล้ว ฉันจะขอแนะนำตัวบ้างนะคะ
เยอะนะ
เยอะเยอะ
ฉันมีชื่อว่าดวงใจ แต่ที่คนเขารู้จักกันเนี่ยเขาเรียกกันว่าดวงจรัสบุตรจำรูนอย่าง
เอาทำไมกล้ายิ้มเลยมึงอะ
ไม่กลัว
แล้วคนนู้นชื่ออะไรครับคนนู้นอะ
ฉันเหรอคะ
ครับผม
ฉันน่ะชื่อดวงเดียวค่ะ
เยอะ
แต่ที่เขาเรียกกันนะคะเขาเรียกอ้ำพัชราภาค่ะ
โอ้โห อ้ามรูปร่างหน้าอุ้มไปทิ้งมึงอะ
อุ้มดีกว่าไหมคนนั้นชื่ออะไรจ๊ะ
ฉันเหรอจ๊ะ
จ้า
ฉันน่ะชื่อดวงจิตจ้ะ
โอ้โห
แต่คนส่วนมากเขาเรียกแพนเค้กแขมนิดจ้ะ
โอ้แพนเค้กผ่านรูปร่างเหมือนชักโครกกดไม่ลง
ถนนถังแตก
อย่าผู้ร้ายที่สุดเลย
ยินดีที่รู้จักนะครับ
ล้อเล่นนะคุณผู้หญิงล้อเล่น
คุณดวงใจ
สวยสวยทุกคนเลย
อย่ามาพูดมาก
เก็บฟันบ้าง
เรื่องของฉัน
ที่เป็น ผู้ชายที่วายวุ่น
ตัวเองก็เคยฟันเหยินพูดอีก
มาจากตระกู
อ้าว อะไรยืดหยุ่นวะ
ล เด็กวัด
เอามีดไหมมีด
เด็กวัด
มันขัดสน จนสมบัติ มันคงขัด ไปทุกสิ่ง
รู้แล้วล่ะจ๊ะ
ที่ไม่มี วาสนา จะหัน หน้าพบใคร
นี่อย่าเล้าหรือได้ไหม
เห็น มีเพียงหนึ่ง จะพึ่งได้ คือดวงใจ ยอดหญิง
อย่ามายุ่งกับฉัน
เป็นโรคความจน เรื้อรัง
โอ้รูปร่าง
ซึ่งหมอ สั่งให้เลือด
ครับ
เป็นโรคผิว แห้งเหือด
น่าเกลียด
มัน ไม่มีเลือดจะวิ่ง น้องจงสละ โลหิต
บอกให้ออกไป
เพื่อให้
ไม่คุยกับกูเลย
ชี วิต
ตื้อเอาไว้มีของพวก
กับปลิง
นี่ ฉันไม่ชอบคนเล้าหรือนะบอกให้ออกไป
แต่ก่อนสิคุณดวงใจ ยังคุยกันไม่ถึง 3-4 คำเลย
แอคจังเลย
คุยกันดีๆก่อนไม่ได้เหรอ
แอคจริง
เมื่อเกิดมาเป็น
ไป
มนุษย์
กล้ามเยอะนะ
ขอเจ้า อย่าหยุดมานะ
โอ้โหกล้าม
จงยึดถือคำพระ ที่มีธรรมะ เพิดพิง
ฟันสวย
ไม่ได้ไม่ได้
จนหรือมี ดีหรือ ชั่ว ต้องโทษ ที่ตัวของกรรม
เอามีดไหมคนละเล่ม
โหดจังเลย
มันขัดสน
นี่คุณดวงใจ
จนซ้ำนั่นเกิดจากกรรม ทุกสิ่ง
เพื่อนเหรอ
เรานี้จะไม่ รับปาก ไอ้เรื่อง รัก กับท่านขอ ให้ออกไปนอกทานเดี๋ยว
เฮ้ย
จะมีการ ยิงทิ้ง
ไม่ชอบเราบ้าง
โหซะด้วย
ถ้าดวงจรัส
เราเป็นทอมนะ
ร้องตะโกนศรรามต้องโดนปืนยิง
เราก็ผู้หญิง
ยินดีที่รู้จักนะครับคุณดวงใจ
นี่ อย่ามาเล้าหรือกับฉันได้ไหม
พูดดีๆก่อนสิครับคุณ
ปล่อยนะ
ไม่เห็นต้องรังเกียจกันแบบนี้เลย
ปล่อย
เฮ้ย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 
ตบหน้าเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้โรคจิต
เฮ้ย เอาละครับ เอาละครับ เริ่มจับทางไม่อยู่แล้ว
โอ๊ย
ปล่อยกำลัง
โยนลงข้างเวทีไปเลย
เฮ้ย โอ้โห แหม
พระเอกบ้าอะไร
ดวงใจ
ไม่น่าเล่นคู่กันนะ
ดวงใจ
กลิ่นหอมนะใช้กลิ่นอะไรเนี่ยกลิ่นเหมือนมหาหิงเลย นี่ ตัวเธอเองอะ